สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Yai Lam PaTum DIY กับการพับเหรียญโปรยทานนะคะ แบบสวยๆน่ารัก แล้วก็พับง่าย เหรียญโปรยทานดอกนี้ยายลำตั้งชื่อให้ว่าดอกรำเพยนะคะ มีสองกลีบนะคะ แล้วก็ใช้ริบบิ้นสีเส้นความยาวเส้นละเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ก็เหมือนเดิมนะคะ อุปกรณ์ของเราริบบิ้นเบอร์สอง ไม้บรรทัดกรรไกร ส่วนตังเหรียญเราจะใส่ที่หลังนะคะ เราตัดริบบิ้นให้ปลายริบบิ้นเฉียงนะคะ ทั้งหมดทั้งสี่ด้าน ทั้งสองด้านทั้งสี่เส้นนะคะ เรามาเริ่มกันทำกันเลยค่ะ เริ่มจากพับอีกด้านหนึ่งนะคะ ลงมา ให้ปลายมีความยาวเหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรลักษณะนี้นะคะ แล้วก็กดทับอีกด้านหนึ่ง กดให้แน่นๆเลย เราจะใช้ปลายด้านยาวนะคะ อยู่ด้านบนเวลาเราพับ แยกริบบิ้นออกมานะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง คาบทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คาบทับเส้นที่สอง เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่สี่ ใช้ด้านที่เรากดทับสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง แล้วก็ใช้มือล้วงเข้าไปในช่องไปคล้องเอาสองเส้นด้านหน้านะคะ เข้ามาในช่อง แล้วก็จัดให้เป็นฐานสี่ลักษณะนี้นะคะ แบบพับง่ายนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมือใหม่ก็พับได้นะคะ ต่อไปเราจะทำฐานแปดโดยใช้เส้นด้านบนทั้งสี่เส้นนะคะ เริ่มจากซ้ายล่างนะคะ พับขึ้นไปเฉียงขวา ขวาล่างพับขึ้นไปเฉียงซ้าย แล้วก็กดทับฐานนะคะ ฐานริบบิ้น ขวาบนพับลงมาเฉียงซ้าย เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่สี่โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาสอดในช่องนี้นะคะ แล้วก็ดึงปลายริบบิ้นจะเฉียงขวานะคะ แล้วก็กดทับให้แน่นนะคะ ทุกทั้งสี่ด้าน ทั้งสี่เส้น เมื่อแน่นดีแล้วเรานับริบบิ้นสี่เส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ เริ่มจากเส้นด้านบน หนึ่ง สอง สาม สี่ จับเส้นริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ โค้งปลายริบบิ้นไปด้านขวา จับเส้นที่สองขึ้นมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับ เดี๋ยวนะคะ Yai Lam ปรับกล้องนิดนึง จะชัดขึ้นนิดนึงนะคะ เริ่ม ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามีริบบิ้นสี่เส้นด้านบนสี่เส้นด้านล่าง ต่อไปเราจะสลับริบบิ้น โดยวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ซึ่งเป็นเส้นที่หนึ่งวางลงไป ข้างนี้นะคะ แล้วก็จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านล่างขึ้นมาทับ เราจะวางทั้งหมดห้าเส้นนะคะ แล้วก็จับเส้นด้านล่างขึ้นมาทับ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่ห้าวางลงไป แล้วเรามีริบบิ้นที่จะสอดสามเส้นด้านบนนะคะ เราจะสอดในช่องนี้นะคะ ช่องที่หนึ่งดึงออกมา ช่องที่สอง ช่องที่สาม ลักษณะนี้นะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม จับเส้นริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นด้านบน สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง แล้วก็ดึงปลายริบบิ้น เส้นที่สอง สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง เบี่ยงให้โผล่ในช่องที่สอง แล้วก็ดึงปลายริบบิ้น เส้นที่สาม สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง เบี่ยงปลายริบบิ้นให้โผล่ในช่องที่สาม ดึงเส้นริบบิ้นแล้วก็จัด ใช้มือจัด ให้เป็นทรงกลมลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราพลิกด้านริบบิ้น เราจะนับริบบิ้นสี่เส้นด้านบนสี่เส้นเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งซ้ายมือเริ่มจากเส้นด้านล่างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ โค้งปลายริบบิ้น ไปวางในช่องของเส้นที่สี่แล้วก็ใช้มือหนีบไว้นะคะ ต่อไปเราจะวางในช่องคะตามช่องช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่ ช่องที่ห้านะคะ วางริบบิ้นซ้ายมือนะคะ ตามลำดับ เส้นที่สอง เส้นถัดไป เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เราจะวางทั้งหมดห้าเส้นนะคะ เส้นที่ห้า เส้นสุดท้ายนะคะ วางหน้าเส้นนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือ จับปลายริบบิ้นด้านล่างไว้ เราเหลือริบบิ้นที่จะสอดสามเส้น ฝั่งขวามือเราจะเริ่มสอดจากเส้นด้านบน เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดข้าม โค้งข้ามเส้นที่เราวางนะคะ แล้วก็สอดในช่องที่หนึ่ง เส้นที่สอง สอดในช่องที่หนึ่ง น้ำเบี่ยงปลายริบบิ้นให้โผล่ในช่องที่สอง เส้นที่สาม สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง เบี่ยงปลายริบบิ้นให้โผล่ในช่องที่สาม แล้วก็ดึงนะคะ ลักษณะนี้ต่อไปเราจับพลิกด้านนะคะ ขั้นตอนนี้เหรียญเหรียญโปรยทานของเรายังไม่แน่นนะคะ เราจะสอดริบบิ้นตามแนวริบบิ้นโดยสอดลอดผ่านสามเส้นนะคะ จากเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปตามแนวริบบิ้น สอดลอดผ่านสามเส้นลักษณะนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปลายริบบิ้นโผล่ไปด้านนอก เราจะสอดทั้งหมดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ สอดตามลำดับทีละเส้น เมื่อเราสอดครบทั้งแปดเส้นแล้วเราดึงนะคะ ดึงเส้นริบบิ้น ดึงจนรู้สึกว่าเหรียญโปรยทานของเราแน่นกระชับนะคะ ดึงวนรอบแล้วก็หมุน ดึงหมุนหมุนทีละเส้นนะคะ เหรียญโปรยทานของเราจะแน่นกระชับในขั้นตอนนี้เราจะใส่ตังเหรียญก็ได้นะคะ โดยสอดเข้าไปในช่องด้านหลังแล้วก็ดันเหรียญลงไป เราจะใส่ในขั้นตอนที่เราพับเสร็จก็ได้ ก็ในช่องด้านหลังเหมือนกันนะคะ เมื่อเราพับ เมื่อเราดึงให้แน่นกระชับแล้วพลิกด้านริบบิ้นขึ้นมานะคะ เราจะทำกลีบ กลีบที่หนึ่ง เป็นกลีบนี้นะคะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ตามที่เราถนัด จับเส้นริบบิ้นนะคะ โค้งลงไปด้านล่าง จับเส้นริบบิ้นโค้งลงไปด้านล่างแล้วก็บิดขึ้นไปด้านบน ให้เป็นกรวยปลายแหลมลักษณะนี้นะคะ แล้วก็โค้ง โค้งปลายริบบิ้น สอด สอดลงไปในช่องฐานที่เราสอดนะคะ ให้ปลายริบบิ้นโผล่ในช่องที่สอง ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ปลายริบบิ้นโผล่ลงมาด้านนี้นะคะ ดึงเส้นริบบิ้นลักษณะของกลีบจะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นต่อไป โค้งปลายริบบิ้น ลงไปด้านล่าง แล้วก็ม้วนกลับขึ้นมานะคะ บิดขึ้นมา แล้วก็โค้งกลับลงมาแล้วก็สอดนะคะ สอดในช่องถัดไปค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ในช่องถัดมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดึง เป็นริบบิ้นสีขาวมองได้ชัดไหมคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อย่าลืมคอมเมนต์บอกยายหลำด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กลีบแรก สวยน่ารักและก็พับง่ายด้วยนะคะ ต่อไปเราจะทำกลีบที่สอง ดึงจัดแต่งให้สวยงามแล้วก็ทำกลีบที่สองนะคะ พลิกมาด้านข้างลักษณะนี้นะคะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ จับยกเส้นริบบิ้นขึ้น แล้วก็บิด ลักษณะนี้นะคะ บิดให้เป็นปลายแหลมเป็นกลวยลักษณะนี้แล้วก็สอดช่องด้านข้าง ขวามือนะคะ ข้างข้างขวามือ แล้วก็สอดลงไป ลักษณะนี้นะคะ กลีบ ยกขึ้นด้านบน แล้วก็บิด สอด ช่องด้านขวา สอดลงมาด้านล่าง มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะคะ คอมเมนต์บอกว่าให้ยายหลำตั้งชื่อ ของคลิปวิดีโอ เหรียญโปรยทานนะคะยายหลำก็เลยตั้งชื่อให้เป็นดอกรำเพย กลีบที่สองนี้เราเคยพับมาแล้วนะคะ แบบพับง่ายแล้วก็สวยน่ารักนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยน่ารักแล้วก็พับง่ายไหมคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ถ้าชื่นชอบก็ คอมเมนต์ติชมด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ติชมคลิปของยายหลำได้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะพับเก็บปลายริบบิ้น โดยจับริบบิ้นเส้นด้านหน้านะคะ พับลงลักษณะนี้แล้วใช้เส้นที่เราจะสอดเก็บ สอดโค้งลงไป ช่องด้านหลังของเส้นด้านหน้าแล้วก็ปลายริบบิ้นจะโผล่ขึ้นระหว่างกลีบด้านบน ดึงขึ้นมานะคะ ดึงให้กระชับเลย ปลายริบบิ้นของเราก็จะเหลือประมาณ หนึ่งเซนติเมตรนะคะ ถึงสองเซน ต่อไปเราตัดปลายริบบิ้นนะคะ ที่เหลือออก ตัดให้ชิดเลยค่ะ สวยน่ารักมากนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ดอกรำเพยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปยายหลำจนจบ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม กดแชร์กด แนะนำติชมคลิปของยายหลำได้นะคะยายหลำจะพยายามนำคลิปใหม่ๆดอกใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบค่ะ หวังว่าคงจะมีความสุขในการชมคลิปยายหลำนะคะ ถ้าถูกใจก็นำไปทำได้ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ สวยๆรวยๆปังๆหล่อๆทุกคนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ